สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกช่องปุ๋ยพารวย Channel นะคะ สวัสดีทั้งสมาชิกใหม่สมาชิกเก่านะคะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ แม่ๆป้าๆพ่อๆลุงๆ <laughs> พี่ป้าน้าอาทุกท่านนะคะ เป็นผู้ใหญ่บ้านไปแล้วนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญเลยนะคะ คือกดกระดิ่งไว้นะคะ กดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดแนวทางหวยทุกแนวทางหวยที่แอดลงนะคะ มันจะได้แจ้งเตือนนะคะ แนวทางที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบเนาะมันจะได้แจ้งเตือนดึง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 เลยเนาะ อันนี้เป็นแนวทางสูตรของหลานนะคะ งวดก่อนก็หลุดไป แต่แปลกนะคะทำไมหวยตามตูดสูตรหลานนะคะ ทุกคนนี่งวดก่อนของวันที่13นี่เห็นไหม13นางให้เนี่ยค่ะ นี่9020นะคะ แปลกค่ะ แนวทางตามตูดนะคะ ตัวเจาะหลายงวดแล้วนะคะนี่ห่วยแอดสังเกตนะคะ เอารอดูว่างวดนี้ตัวเจาะมันจะตามตูดไหมนะคะ ก็คือหลุดนะคะ อันนี้คือหลุดแล้วขออภัยเลยนะคะ คือหลุดเนาะ คือหลุดสูตรของหลานคือหลุดเอาหลายๆท่านนะคะ หลายๆท่านก็ ถามหาไอ้สูตรดั้งเดิมนะคะแอดก็ลงให้ดูในคลิปหลานด้วยนะคะ แต่ว่าแอดลงให้แล้วนะคะ ลงให้แล้วก็ให้ดูนะคะ อันนี้คือสูตรของแอดนะคะ ที่เข้า11งวดนะคะ ตัวเด่นนี่เลยนะคะ ใครที่ไม่เห็นก็นี่แหละค่ะ ให้ดูแถมให้ดูด้วยนะคะ เอาแคปไว้นะคะ ทุกคนนะแคปไว้นะคะ เพราะว่าแอดก็ลงให้ดูแล้วนะคะ ลงให้ดูแล้ว พอหวยออกปุ๊บสูตรนี้จะลงเลยนะคะ เข้าไม่เข้าสูตรนี้ก็จะลงก่อนเพื่อพวกเลยนะคะ คือหลังหวยออกนะคะ รอดูได้นะคะ อันนี้ก็คือเข้ามา11งวดงวดที่12ให้ไปที่24นะคะ เดี๋ยวจะทยอยลงสูตรหวยให้นะคะ ให้ทุกคนลุ้นหวยไทยก่อนเนาะ ให้ทุกคนลุ้นหวยไทยมีสมาธิกับหวยไทยเต็มที่นะคะ แอดทยอยลงให้ค่ะ สูตร16หางก็คงจะเป็นคืนนี้นะคะ16หางใครที่ยังไม่นอนนะคะ ใครที่นอนดึกรอคืนนี้เลยนะคะ หลังจากลงแนวทางเล่นทั้งวันเสร็จนะคะ เล่นทั้งวันเสร็จเดี๋ยวแอดทยอยลงให้เหมือนเดิมนะคะทุกคน 2-3 ทุ่มพุ่นละค่ะ นั่นแหละค่ะ เป็นเวลาที่แอดชอบลงคลิปหวย <laughs> ทุกคนบอกลงดึกมากแอดอะจริงค่ะแอดชอบลงเวลานั้นจริงๆนะคะ นี่นะคะ ทุกคนอันนี้ก็หลุดไปนะคะ สูตรร้านแต่แอดก็ลงให้ดูเหมือนเดิมนะคะ ลงให้ดูเหมือนเดิมเอาไปเป็นแนวทางกันนะคะ จะเข้าจะหลุดก็เป็นแนวทางนะคะ ส่วนตัวแอดก็ยังไปสู่16หางนะคะ ยังอยู่ที่สู่16หาง ยัง love ที่สู่16หางนะคะ ยัง in love กันอยู่ค่ะช่วงนี้นะคะ ก็ขอให้เดินยาวนะคะ ขอให้เดินยาวจะได้หมานได้เฮงได้ปังกันนะคะ ทุกคน แต่แอดขอเน้นขอย้ำก่อนนะคะ ว่าทุกแนวทางที่แอดนำเสนอทุกแนวทางที่ลงไปนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางเอาไปประกอบการตัดสินใจนะคะ หรือว่าเอาตัวเด่นแอดไปจับใส่กับตัวที่ตัวเองมีนะคะ ไม่ชอบตัวที่แอดเจาะให้อย่างนี้ค่ะทุกคน เอาสูตรนั้นประกบสูตรนี้ได้เลยนะคะ เอาตัวที่เราชอบนะคะ แอดเน้นแล้วก็ย้ำเลยว่าเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะ น่าเสียดายนะคะ มี 12 มา 02 อู้เฉียดหมดเลยค่ะ 99 มี 99 แค่ตัวเดียวนะคะ นี่ถ้ามา 50 โอ้ มาหา0กับบ่ได้เฮ้ย บ่ได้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 จักตัว ไม่ได้ค่ะ 81 81 ไปไม่ได้เลยนะคะ โอ้ 81 แปลกมากเนาะเขาไปไม่ได้เลยสูตรร้าน หลังจากที่เข้ามาหลายงวดนะคะ สูตรร้านหลุดแล้วนะคะ สูตรร้านหลุดแล้วมาดูงวดหน้าจะเป็นยังไง ส่วนตัวแอดก็แจ้งก่อนนะคะ ว่ายังอยู่ที่สูตร 16 หางนะคะ ทุกคน บางคลิปก็อาจจะพูดมากหน่อยนะคะ เพราะว่าเพื่อที่จะให้ได้มันได้ครบทุกนาทีที่ลงไปนี่แหละค่ะ ก็ดูเป็นแนวทางค่ะ ถ้าชอบก็จัดนะคะ ถ้าชอบตามแอดก็จัดตามแอดนะคะ แต่ว่าช่วงนี้แอดชอบเหลือเกินนะคะ หวยลาวพัฒนาเนี่ย มาดูนะคะ หวยลาวพัฒนาวันศุกร์นะคะ สูตรของหลานนะคะ ลาวพัฒนาแนวทางสูตรของหลานงวดประจำวันที่ 17 พฤษภาคมนะคะ เด่นให้ไปที่ 03 นะคะ เด่นให้ไปที่ 03 นะคะ ตัวเจาะของ 0 ก็คือ 01 08 04 07 นะคะ 31 38 34 37 นะคะ 30 นี่แอดจับให้เองนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ 30 นะคะ วินเลยนะคะ วิน 784130 นะคะ วิน 784130 และ e 18นั่นมันจะตามตูดไหมนะ e 18งวดที่ผ่านมานั่นนะคะ มันจะตามตูดไหมทุกคนว่า แอดก็ลองสูตรเจาะของร้านให้ดูก่อนเลยนะ สูตรเจาะของร้าน สูตรเจาะของแอดก็ทยอยลงค่ะ ทยอยลงให้ แล้วก็จะมีสรุปให้อีกรอบนึงนะคะ จะสรุปให้ด้วยนะคะ สรุปให้ทุกคนเอาไปพินิจพิจารณาดูกันนะคะ ใครที่ชอบนะคะแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ทุกสูตรนะคะ ร้านจะให้แนวทางละสูตรเท่านั้นละค่ะ สูตรหวยไทย1สูตร หวยฮานอย1สูตร แล้วก็ลาวพัฒนา1สูตร นางทำให้แค่นี้นะคะ ก็คือส่วนมากก็หวยหลักๆที่เล่นกันเนาะ หวยหลักๆนะคะ นางทำให้แค่อย่างละสูตรนะคะ แค่นั้นค่ะ แต่ถ้าอยากได้108,000สูตรนี่ก็คือเลือกชมของแอดได้เลยนะคะ แอดต้องขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง FC ก็น่ารักเนาะทุกคนเนาะ น่ารักมากๆเลยก็ขอบคุณมากๆค่ะ แบ่งปันกันนะคะ แบ่งปันกันเพราะแอดก็ไม่รู้ว่าหวยจะออกอะไรร้านก็ไม่รู้ว่าหวยจะออกอะไรนะคะ นางก็ทำให้ดูเนาะ แอดก็ไม่รู้จะว่ายังไงค่ะทุกคนทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ ใครที่ยังไม่หมานยังไม่ปังยังไปไม่ถูกเนาะ เพราะว่าตัวเลขค่ะ มันก็ต้องไปหลายตัวอย่างเงี้ยแหละค่ะทุกคนไปน้อยตัวโอกาสยิ่งหลุดเยอะค่ะ นอกจากจะจับแม่นๆจริงๆไพ่แหละสิไปแม่นถ้าแม่นขนาดนั้นนะคะ ให้หางสองหาง โอ้ยแอดบ่ลงให้เลขมันอันหรอกค่ะ ซื้อเองค่ะ อีหลีเด้ ที่แบ่งปันนี่ก็ให้ทุกคนดูเป็นแนวทางนะคะ ชอบสูตรไหนอะไรยังไงบางท่านก็แบบโอ้ยหลายสูตรแท้ว่าสันทำให้ดูค่ะทำให้ดูเป็นตัวเด่น บางทีตัวเด่นมันก็เข้า บางทีมันก็หลุด บางทีก็สูตรนั้นเข้านะคะ บางช่วงสูตรไหนเข้ามันก็เข้าเด้ เข้าแบบกันนำเลยนะคะ อย่างเช่นเนี่ย เห็นไหมช่วงสูตรไอ้นี่อะค่ะ สูตรดั้งเดิมที่มันหลุดหู FC แบบจุกเลยนะคะ ก็คือหลุดแบบจุกๆเลยนะคะ แต่แอดก็ยังทำให้ดูก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่แบบว่ายังเหนียวแน่นติดตามนางอยู่นะคะ สูตรนี้นะคะ หมายถึงสูตรดั้งเดิมนะคะ อู้พอนางได้เข้าแล้วนางเข้านะคะ แต่ว่าช่วงไหนที่นางหลุดนี่หูยับเลยค่ะ ยับเช่นเดียวกันนะคะ ทุกช่วงมันเป็นช่วงค่ะ ทุกคนเป็นช่วงสูตรนะคะ ช่วงสูตรเข้าช่วงสูตรหลุด บางสูตรถ้าได้เข้า 20-30 งวดนี่โหสุดยอดแล้ว คนเป็นเจ้าของสูตรก็ชื่นใจนะคะ ชื่นใจ FC ก็จะได้หมานได้เฮงได้ปังเนาะ แอดก็อยากให้สูตรมันเข้าทุกสูตรนั่นแหละค่ะ อยากให้เจาะเข้านะคะ ยิ่งน้อยตัวยิ่งอยากให้เข้าค่ะ แต่ก็สุดความสามารถแล้วนะคะ ก็ทำสุดความสามารถแล้วนะคะ ก็เอาไปวิเคราะห์เอาไปพิจารณากันดูนะคะ คิดหัวจนหวยงอกเมื่อละคอยก็ได้ แอดชอบเล่นค่ะ ชอบก็เลยเอามาแบ่งปันนะคะ ทุกคน ก็ยังว่าเนาะ เราก็ไม่ใช่ไอ้นี่ค่ะ ทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ ทุกคนก็หวังนะคะ แอดก็หวังเช่นเดียวกันนะคะ ไม่ใช่ไม่หวังนะไผซื้อหวยสิบ่อยากถือหรอกว้าย บ่เชื่อดอก เอาสร้างมาสุดกับบ่เชื่อว่าซื้อหวยไม่ถูกก็ไม่เป็นไรเว้ย อย่ามาว่าเด้อ <laughs> อย่ามาว่าเด้อไม่ถูกก็ไม่เป็นไรว่าซั่นว้ายถูกแล้วไผก็สิอยากถูกตัวเนาะจ้ะ <laughs> แอดก็เช่นเดียวกันนะคะ ทุกแนวทางที่ลงไปก็เช่นเดียวกันลุ้นหวยจนมื้อเย็นยังว่าหวยออกยามหวยออกยามใดไม่เคยชินนะคะ ไม่เคยชินค่ะทุกคนอย่าสิมาว่าให้สิ้นเด้อให้สิ้นเด้อบ่สิ้นค่ะบ่สิ้น หัวใจบ่วายตายก็ดีแล้วค่ะ <laughs> จริงๆนะคะลุ้นหวยมันก็สนุกอีกแบบนึงแต่ก็ทรมานอีกแบบนึงโอ้ทรมานตัวเองกันจังเลยนะคะเจ้าพากันเล่นเฮ็ดอย่างได้เนี่ย แต่เวลาได้มันก็เนาะนิดๆหน่อยๆก็พอได้ค่าปลาทูเนาะ พอได้ค่าปลาทูปลาทูก็ขึ้นราคาแล้วได้ไข่ก็ขึ้นราคามาม่าก็ขึ้นราคาเอาไปพิจารณากันดูนะคะ นางก็ที่แรกนางก็เดี๋ยวงวดหน้าบอกว่าถ้าจังเจาะไม่เข้าจะลดตัวเจาะว่าสันป้าขนาดตัวเจาะปานนี้ยังบ่เข้า คือลดให้มันลงน้อยลงกว่านี้นะคะ ส่วนมากก็ เอาตัวเด่นให้มันเข้าก่อนเนาะเอาตัวเด่นแล้วถึงทุกคนจะเอาไปประกบกับอะไรก็นั่นแหละค่ะ เอาตัวเด่นที่คิดว่ามันจะมาตั้งหลักไว้ก่อนนะคะ แล้วก็หาตัวประกบที่คิดว่าแม่นทีนี้เพราะขนาดแอดยังเจาะไม่แตกไอ้สูตรดั้งเดิมนี่หมั่นเขี้ยวมากๆ4 งวดติดแล้วนะคะ ที่แอดเจาะไม่เข้าเลย แต่ว่างวดที่ผ่านมานี่มั่นใจ 01 มากนะคะ เพราะว่าตรงกันกับเลขธูปนะคะ 01 นี่ชนเลขธูปก็เลยมั่นใจนะคะ ต้องรอดูหลายๆนี่แหละค่ะ เขาว่าเป็นแนวทางนะคะ หลายๆแนวทางเอามาชนเอามาประกอบการตัดสินใจเนาะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ